ครับ <coughs> ผมก็ต้องกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาปะมาพบกับช่องเฉลิมศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมก็กลับมาจากอุตรดิตถ์นะครับ มายืนอยู่ที่ตรงนาเพเรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือห้างของผมนะครับ ห้างโต้งห้างโต้ง ไม่ใช่ห้างบิ๊กซีนะครับ <laughs> เออนี่แหละครับ รู้สึกว่ามันจะลุจะโลนะครับ ก็บ่ได้รับการซ่อมกำเตี่ย ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กลางตรงนะครับ ยืนอยู่ใจกลาง ตรงเลยนะครับ แต่เพิ่งทางนี้ก็จะมี สี่ไร่ปลายๆนะครับ ซึ่ง ก็เป็นสมบัติของภรรเมีย <laughs> ที่แก มีคุณงามความดีได้ละ ได้ขว้างไว้ให้เราสืบทอดนะครับเนาะ ประเดี๋ยวผมก็บ่ใจมีสิทธิ์หยังละครับเพราะเนื่องด้วยเรามีลูกอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็ได้ยกให้เพิ่นไปเรียบร้อย ไม่ต้องเป็นห่วงอย่างดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับ แม่นกะเนาะ อยากจะไปไหนก็ได้ไป มัวมาเฝ้าเหมือนปู่สมเฝ้าสมบัติ <laughs> บ่ไหว อยู่มานานยะมาหลายละอย่างอันนี้ เอาเป็นว่า เกือบทั้งทั้งชีวิตก็ว่าได้นะครับ ก็เพื่อนๆครับที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อ่านี่ก็จะเป็นขอบสระนะครับแล้วก็จะมีเก้าลำไย แล้วก็จะมีสุสานของ แม่บุญมานะครับอ่านี่ก็จะเป็นเก้าอินทผลัม นะครับ ก็ติดเก้าลำไยฮะเนาะแต่ต้นนี้รู้สึกปลอดโปร่งแต่บ่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะละไม่เหมือนเนาะ อันนี้ก็ของคนติดๆกันนะครับบ่ใจของเฮา อ่าของเฮามีขอบสระนี้ตอนนะครับที่ แม่บุญมาละขวางไว้ <laughs> เฮาก็จำเป็นต้องมาตัดหญ้าเอาหญ้านะครับนี่ก็เป็นก้ำมะขามนะครับ นี่สุสานของแม่มาที่เคยเอามาเสียนี้นะครับ ปีลุนก็เลยเอามาแปลงที่ ตั้งปั๊มน้ำ ตั้งเครื่องสูบน้ำ